กินข้าวป่าครับ กินเราต้องให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นกินนำครับ เพื่อเราจะได้ขอปูขอปลาเพิ่นไปอยู่ไปกินเนาะ ตามความเชื่อครับ เพื่อจะคงเจ้าของน้องเพิ่น เขาน้ำลูกน้ำหลานเด้อเจ้าที่เจ้าทางนะอ่ะ ได้หมู หมูก็ตำบักม่วงยำบักม่วง มา กินทีละครับ มาพี่น้องเด้อ กินข้าวปลาครับมาหาปลา นะครับ ยำบักม่วง ปลาเฮายังท่านใดๆนะครับ ข้าว กินยำบักม่วงมาหาปลาจังจะ ไปกินปลาตอนแลง คำเขา อืม เดี๋ยวนะ ม่วงสูงเขาก็มี กาบหัว เป็นม่วงมัน ม่วงน้ำดอกไม้สมสม เอาไหม มันใส่ต้มกุ้ง นะครับ ใส่ต้มกุ้งนะแม่บ้านผมตกปลา แต่พอได้จังสะรอชม นะครับ กุ้ยม่วง นะครับตำเครื่องมาเขาเศร้าอ่ะ ไม่ยัง กินก่อนอ่ะ งั้นเขาป้า กินสำนีก่อน ได้ปลายังเมื่อบ้านยังไปกินปลา อืม พี่น้องครับ ปลากินเบ็ด ปลากินเบ็ด มา ลงเบ็ดไว้ บอกกินข้าวก้อนยังมา ได้มั้ย นี่ครับปลา ปลาที่ได้ ปลานิล ปลา คนเปิ่นมาหากันหลาย ทางคน กินข้าวมาหาตกปลาให้มันกินก่อนเนาะกินข้าวอิ่มแล้วจัง ไปเอามัน มากินข้าวต่อครับ เกาอะไรไม่เอาดอกฟ้ามน้ำเด้อ อืม อืมนอน อืม กินข้าวนำกันครับกินข้าวก่อนจังสิไปตกปลาเนาะ ว่างๆครับมาหาปลา น้าว กินข้าวก่อนอย่าไปหามัน อืม แซ่บเก่า